สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับการรีวิวสุดพิเศษเกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์ที่กำลังเป็นที่จับตามองในปี 2026 นั่นคือปืนกลรุ่นใหม่ของประเทศไทย ซึ่งถูกออกแบบขึ้นมาเพื่อการใช้งานทั้งในด้านการทหารและยุทธวิธีโดยเฉพาะ ภายนอกของปืนกลรุ่นนี้เมื่อแรกเห็นจะสะดุดตาทันทีด้วยดีไซน์ที่ผสมผสานความดุดันและความล้ำสมัยตัวโครงสร้างถูกสร้างจากโลหะผสมชนิดพิเศษที่มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงเป็นพิเศษพร้อมเคลือบด้วยสารกันสนิมเพื่อทนทานต่อทุกสภาพอากาศในประเทศไทยตั้งแต่ความร้อนจัด ความชื้นสูงไปจนถึงฝนตกหนักรูปทรงถูกออกแบบให้มีเส้นสายคมชัดสะท้อนถึงความแข็งแรงและทันสมัยคาดสายสะพายที่มีความทนทานสูงทำให้สะดวกต่อการพกพาในสนามรบและการเคลื่อนที่ระยะไกลในด้านประสิทธิภาพการยิงถือว่ามีการพัฒนาขึ้นอย่างก้าวกระโดด ระบบกลไกภายในถูกปรับปรุงใหม่ทั้งหมดให้สามารถยิงได้อย่างต่อเนื่องโดยไม่สะดุด รองรับกระสุนมาตรฐานขนาด 7.62 มิลลิเมตร และยังสามารถใช้งานกับกระสุนชนิดพิเศษได้ตามภารกิจ ความเร็วในการยิงสูงสุดกว่า 900 นัดต่อนาทีทำให้สามารถกดดันเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพแม้ในระยะยาวกลไกการลดแรงถีบหลังได้รับการพัฒนาด้วยเทคโนโลยีใหม่ทำให้การควบคุมปืนทำได้ง่ายขึ้นแม้ผู้ใช้จะไม่ได้มีแรงมากก็สามารถประคองได้อย่างมั่นคง อีกทั้งยังมีระบบระบายความร้อนด้วยรังสีความร้อนและช่องระบายอากาศที่กระจายตัวรอบลำกล้องช่วยให้การยิงต่อเนื่องไม่ทำให้เครื่องร้อนเกินไปและลดความเสี่ยงต่อการขัดข้องภายในหรือโครงสร้างภายในของปืนกลรุ่นนี้ถือว่าน่าทึ่งอย่างยิ่งทุกชิ้นส่วนถูกออกแบบให้ถอดประกอบได้ง่ายโดยไม่ต้องใช้เครื่องมือมากมาย เหมาะกับการใช้งานในสนามจริงที่ต้องการความรวดเร็ว การบำรุงรักษาจึงทำได้สะดวกและประหยัดเวลา ชุดไกและระบบลั่นไกมีความแม่นยำสูง การปรับระยะลั่นสามารถทำได้ตามความถนัดของผู้ใช้ หน่วยควบคุมอิเล็กทรอนิกส์ขนาดเล็กที่ติดตั้งเข้ามาช่วยให้การตรวจสอบสถานะอาวุธเป็นไปอย่างง่ายดายไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิความชื้นหรือจำนวนกระสุนที่เหลืออยู่จุดขายที่โดดเด่นหรือเอกลักษณ์พิเศษของปืนกลรุ่นใหม่นี้คือการบูรณาการเทคโนโลยีอัจฉริยะเข้ามาอย่างเต็มรูปแบบ มีหน้าจอดิจิทัลขนาดเล็กติดตั้งอยู่บริเวณด้านข้างเพื่อบอกข้อมูลเรียลไทม์ มีระบบเซ็นเซอร์ที่สามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์สื่อสารของทหารในหน่วยเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลเป้าหมายหรือประสิทธิภาพการยิงได้ทันที นอกจากนี้ยังมีรางติดตั้งอุปกรณ์เสริมหลายตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นกล้องเล็งกลางวัน กล้องเล็งกลางคืนไฟฉายยุทธวิธีหรือเลเซอร์เล็งเป้าจึงตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในสนามรบจริงและภารกิจพิเศษ จุดที่น่าสนใจอีกอย่างคือเสียงการยิงที่ถูกปรับให้น้อยลงและมีการสั่นสะเทือนต่ำกว่าปืนกลทั่วไปจึงเหมาะทั้งการรบแบบเงียบและการโจมตีที่ต้องการความต่อเนื่อง ส่วนในเรื่องของราคาเมื่อเปรียบเทียบกับคุณสมบัติและเทคโนโลยีที่ได้รับถือว่าสมเหตุสมผลมาก แม้จะอยู่ในระดับราคาที่สูงกว่าปืนกลรุ่นเก่าแต่ด้วยวัสดุที่ทนทาน เทคโนโลยีล้ำสมัยและประสิทธิภาพเหนือกว่าราคานี้จึงถือว่าคุ้มค่าโดยมีการวางเป้าหมายหลักในการจัดหาเพื่อใช้กับกองทัพไทยและอาจมีการส่งออกไปยังประเทศพันธมิตรในอนาคต สุดท้ายในด้านบทสรุปปืนกลไทยรุ่นปี 2026 นี้ถือเป็นสัญลักษณ์ขององค์การพัฒนาทางเทคโนโลยีอาวุธที่ก้าวไกลและไม่แพ้ชาติใดในโลก ตั้งแต่การออกแบบภายนอกที่ดูแข็งแกร่งสวยงาม ระบบการทำงานที่รวดเร็วและแม่นยำ ภายในที่ออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายและความทนทาน ไปจนถึงจุดขายด้านเทคโนโลยีอัจฉริยะและการบูรณาการเข้ากับระบบการสื่อสารยุคใหม่ ทั้งหมดนี้ทำให้ปืนกลรุ่นใหม่ของประเทศไทยในปี 2026 ไม่เพียงแต่เป็นเครื่องมือในสนามรบเท่านั้น แต่ยังเป็นการแสดงถึงศักยภาพด้านวิศวกรรมและความสามารถในการพัฒนาอาวุธของประเทศเราอีกด้วย และนี่ก็คือรีวิวเต็มของปืนกลไทยรุ่นใหม่ที่เราได้นำมาฝากกันวันนี้ครับ